สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิป Roblox โรบูทกันนะครับ โรบูทบูทครับ โลของบูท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 เอ้ย เอาเกมนี้ดีกว่า เฮ้ย เอ้ย ตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตา ขอชิมหน่อยนะ หนึ่ง
เบื่อเอา
ไม่เอา
เรายังไม่เคยไม่กินเลย
ทุกคนครับ ผู้ติดตามผมไม่เพิ่มเลย ผมอยากให้คุณกดติดตามครับ เพราะผมแทบจะไม่มีผู้ติดตามเลย แล้วมีแค่ 13 คนเอง เพื่อนผมมีเป็น 32 คน ไอ้เว Roblox เกมอ่ะ คนนั้นอ่ะ มันทำผมไปเลิกติดตามมันเลยครับ บอกแค่นี้ขอร้องไปเลิกติดตามมันเถอะ ผมโดนแกล้งจนถึงทุกวันนะ ยังไม่หาย ยังไม่เคยโดนทุกวันเลย คือโดนแบบต่อยหน้าตบหน้า เตะอะ ลองว่ามันเจ็บแค่ไหนอะดิ ลองคิดดิ กดติดตามผมมั่ง พูดจริงนะ ถ้าผมพูดเล่นนะ ขอให้ฟ้าผ่า ของพระเจ้าเผา ไอ้สปังกี้มันหายไปไหนหมดอะ อ๋อ นี่ไง เจอแล้วตัวหนึ่ง โหลดแล้วว่ามันเจอแต่ตัวโหลดแล้ว อะไรอะ ลาวา อันนี้เหรอ บีบคอคนตาย ไอเนี่ย ไอสีเขียวเนี่ย ทำไมสปังกี้ สปังกี้ สปังกี้มันนี่น้อยเกิน โอ้ โอ้ ขา ขา มิสเตอร์ ไอเนี่ยยังไม่ได้โหลดเหรอ เดี๋ยวค่อยโหลดแล้วกันทุกคน เดี๋ยวมาดูผมเล่นอันนี้ก่อนนะ มา มาแล้วครับ ผมจะอธิบายเลยนะ อันนี้คือฝั่งร้ายนะ วางผิดด้าน ยังจะฟื้นเหรอ ถ้าฟื้นนะ โดนไอ้นี่แน่ ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ แม่ ผ่าคอหายแหกเลย มากี่ ว้าย ขาหัก ทุบแม่ง อันนี้คือพวกสปาร์กี้จะเป็นฝั่งเรานะหมวดมืดก็เป็นฝั่งเราหมวดดีก็เป็นฝั่งเรานะครับ ตีลังกาฟาดหาง ตายห้องตายห่าเลย อันนี้ยังซื้อยังไม่ได้ ผมจะเอามิสเตอร์ทีมาเป็นแค่ต้นไม้งงๆมันเหยียบอะไรวะเนี่ยอ่ะ ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้นะครับผมต่อถูกนะ ไม่ถูก อันเนี้ยไอตัวนี้มันชอบทำลายป่า แล้วก็มีตำรวจมาจับ ปุ๊บพออยู่ที่โรงพักปุ๊บมีโจรเพียบเลย โจรนะครับอันนี้คือ ตรงนี้คือโจรนะครับ เขาเป็นคนสุดท้ายที่มา แล้วตำรวจก็เหรอให้ทายเขาจะใช้อะไร ไฟครับ มา เผาให้หมดเลยคนทำชั่วก็ต้องตาย แต่อันนี้คือตำรวจปลอมนะครับคนนี้คือตำรวจปลอมตำรวจจริงมาแล้วครับ ไปตายกับมันซะ ตำรวจจริงโหดจริง และมันก็โดนโจรอีกคนหนึ่งที่มาช้าๆคือตัวนี้เป็นคนที่แบบต่อยตำรวจเก่งมาก แล้วก็เอาศพไปเผาทั้งสองพอเห็นอะ แล้วก็ไอ้แบ็ค ไอ้เพอร์เพิล แล้วมันโดนตัวนี้ ตัวนี้มันก็หนีแล้วเสกพลังระเบิด ไปนะครับ แล้วก็โดนเผากันหมดเลยครับ ฝั่งร้ายอ่ะ แล้วก็ไอ้นี่ก็เป็นคนร้าย เตะกระเด็น เห็นไหมครับตรงนี้ตัวนี้เวลามันค่อยๆจะ เดี๋ยวต่อไปผมจะถ่ายคลิป Blox Fruits นะครับ ตายหมดแล้วครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวผมไปถ่ายคลิป Blox Fruits ก่อน ว้า
วันนี้พวกเราจะใช้ชีวิตอยู่บน
ว บ๊ายบายครับ